พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยความคืบหน้าคดีอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงยักยอกเงินวัดโดยสัปดาห์ที่แล้วการตรวจสอบบัญชีย้อนหลังปี หกสี่ พบมีเงินหมุนเวียนกว่า สามร้อย ล้านบาทล่าสุดมีการขยายผลตรวจบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องทั้งของวัดและมูลนิธิจำนวน ห้าสิบเอ็ด บัญชีและบัญชีส่วนตัวของทิดแย้มอีก ยี่สิบเอ็ด บัญชีนางสาวอรัญญวรรณอีก สิบสอง บัญชีโดยมุ่งเน้นไปที่เงินหมุนเวียนของนางสาวอรัญญวรรณที่เป็นผู้รับผลประโยชน์โดยพบว่า ตั้งแต่ปี ห้าเก้า ตรวจเจอบัญชีเงินหมุนเวียนทั้งหมดกว่า สองพัน ล้านบาทโดยพบว่ามีช่องทางการรับเงินสี่ช่องทางประกอบด้วย หนึ่ง เป็นการฝากเงินสดเข้าบัญชี สอง รับโอนเงินจากอดีตเจ้าอาวาสโดยตรง สาม โอนเงินจากพระเอกพจน์คนสนิทของอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง และ สี่ รับโอนเงินจากนายชัดชัย บัญชีวัดพบความผิดปกติหลายรายการน่าจะเป็นการทำบัญชีไม่โปร่งใสเช่นการเปิดเช่าร้านค้างานประจำปีซึ่งหนึ่งปีจะมีรายได้ประมาณ สามสิบ ล้านบาทโดยเดิมทีมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารวัดแต่หลังจากปี หกสาม เป็นต้นมากลับเป็นการนำเงินสดไปมอบให้กับเจ้าอาวาสในกุฏิแทนยอดรวมเบื้องต้นทราบว่าประมาณ สองร้อย ล้านบาทนอกจากนี้ยังพบเงินจากกฐินเข้าบัญชีเจ้าอาวาสอีก ยี่สิบ ล้านบาทและยังมีเงินจากวัตถุมงคลซึ่งยังไม่ระบุจำนวนแน่ชัดจากการตรวจสอบพบผู้เกี่ยวข้องสองคนซึ่งเป็นสามีภรรยากันโดยที่มาที่ไปในการเปิดร้านค้าสวัสดิการเป็นที่น่าสงสัยซึ่งปปท.จะต้องไปตรวจสอบในเชิงลึกและติดตามทรัพย์สินต่อไประหว่างการแถลงข่าวได้มีการเปิดไลฟ์คลิปเสียงระหว่างทิดแย้มกับนางสาวอรัญญวรรณพูดคุยกันซึ่งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าในคลิปมีการพูดถึงเรื่องต้องโอนเงินเข้าระบบการเล่นพนันที่ค้างสี่งวดเป็นจำนวนเงินสองล้านบาทโดยเข้าใจได้ว่าเป็นทางทิดแย้มโอนเงินให้นางสาวอรัญญวรรณไปเล่นการพนันและจากข้อมูลโทรศัพท์ของทิดแย้มยังไม่พบความสัมพันธ์จากตัวทิดแย้มในการเล่นพนันแต่ทิดแย้มทราบว่านางสาวอรัญญวรรณเล่นการพนันพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกอีกว่าตามข้อมูลนางสาวอรัญญวรรณเป็นเด็กข้างวัดเรียนอยู่ที่วัดไร่ขิงตอนอยู่มัธยมต้นมาทำกิจกรรมจิตอาสาที่วัดหลังจากนั้นก็ออกไปทำงานปรากฏว่าค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอ จึงไปขอร้องหยิบยืมทิดแย้มเพราะทิดแย้มเคยพูดว่าเป็นเด็กวัดไร่ขิงมีแหวนวัดไร่ขิงถ้ามีปัญหาอะไรให้มาพบหลวงพ่อได้นางสาวอรัญญวรรณจึงมายืมเงินทิดแย้ม ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาททางด้านทิดแย้มก็ช่วยเหลือไปหลังจากนั้นก็เริ่มติดต่อสัมพันธ์พูดคุยกันทุกวันและมีการโอนเงินให้เล็กๆน้อยๆจากนั้นก็เริ่มมีการแลกเปลี่ยนกันแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งถึงขั้นมีการพูดคุยโชว์หน้ากันและเริ่ม sex phone ทำให้เงินของวัดเริ่มไหลออกจากบัญชีวัดเรื่อยๆ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ
เรา โอ้
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
เพิ่งถึงวัดเหรอคะ
ใช่ ว่าอะไรอ่ะ
ก็เขามาทวงยอดหนูเนี่ย
แล้วเธอจะให้พ่อทำไง ฮะ เมื่อกี้ก็ อยู่งานศพก็ยืมเจ้าคณะภาคก็นะ
เจ้าภาพเหรอคะ
เจ้าคณะภาคเจ้าภาพเลย
อืม
ยืมมาแล้วเดี๋ยวโอนให้อะไร เธอเธอเธอจะให้พ่อทำไงครับ มันช่วยกันคิดนะครับ มัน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 ไม่ไหวแล้วมันมัน มันก็หมดที่ไปไงมันจะเอาอย่างไง เงินติดตัวยังไม่มีอ่ะวันนี้เงินเติมน้ำมันได้มาสามพัน ก็ทุ่มกับชีวิตเธอหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วจะไปหาอะไรคุยดีอีกสามสี่แสนเนี่ยมัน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  มันมันประสาทแล้วไม่ใช่พ่อประสาทแต่พ่อก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนแล้ว จะฆ่าเราตายหรือจะทำไงเธอทางเธอจะวุ่นโดดหัววินก้าวแต่ มันไม่มีไง พูดยังไงดีอ่ะ มันไม่มีมันก็ ก็คือไม่มีไม่รู้จะไปเอาใคร คุยกันได้อย่างนี้แหละก็ หาทางออกช่วยคิดคิดดิ หวยก็ไม่ถูกยืมก็จนเงินยืมก็จนหมดที่ยืมแล้ว
อ่าอ่าตอนเนี้ยเขาแจ้งไปแจ้งล่วงหน้าไปอ่ะเพราะยอดต่อไปพ่อพอจะหาล่วงหน้าไว้ได้ไหมอ่ะ
ก็เนี่ยคุยเราไงมันข้างหน้าพ่อก็ไม่มีกัน มีแต่มันไม่มันหาไม่ครบหรอก แต่น้องแสนพอได้แต่ถ้าสิบวันก็ได้ แกแกเล่นมาทุ่มกับพ่อคนเดียวหาคนอื่นไม่ช่วยเลย มันก็ไม่ไหว นี่ดีพ่อเป็น ผู้ใหญ่ เราไม่ใช่เศรษฐีนะแกนะ เราไม่ใช่เศรษฐีเราพูดต้องพูดเรื่องจริงก่อนชีวิตเราพูดเลย เราไม่มีเงินเก็บ
ค่ะ
เราก็บินมาแล้วไง
ใช่
ระบบระบบเธอเป็นไงพ่อก็ทำให้เข้าใจแต่ก็หามาให้เขาเนี่ยเต็มที่แล้ว อีกหน่อยอีกนิด หนูแย่เขาทวงหนูพ่อก็พ่อจะไปทวงใครทำจะไม่ได้ ยืมเงินวัดก็ไม่ได้อีก มันเหลืออีกกี่งวดกันเนี่ย
นี่ไงที่ใบที่หนูส่งไปล่าสุดอะ
เหลือที่นับไปสี่ดิ
ห้า
ฮะ
วันงวดเนี้ยงวดที่สองของเดือน ธันวา
มันจะมีเดือนไหนอีกอะ
นั่นก็ของหกยอดสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
ก็หกยอดสุดท้ายก็หกยอดของเดือนธันวาเนี่ย หนูติ๊กไว้ถึงงวดที่สองอ่ะ
ชุดที่สองไอ้ที่แดงๆใช่ไหม
ใช่
แล้วเหลือกี่งวดอ่ะ
สี่
สี่ก็ล้านหนึ่ง ใช่สองล้าน